สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คะพบกับมาดามอ้อนแอนอีกแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่อ้อนด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากรู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะแล้วนะคะ หลังจากที่ตัวเอง ติดโควิดโอมิครอนมานะคะ แล้วก็รอดมาโดยที่เอ่อถ้าพูดไปตรงๆก็คือ อ้อนป่วยป่วยหนัก หมายถึงว่าก็หนักสำหรับอ้อนนะ ก็ไม่ได้ว่าหนักมาก เพราะว่ามันมันหนักก็คือเจ็บคอมากๆ แต่มันดีขึ้น รู้สึกว่าเจ็บมากๆเลยคือวันคืนวันแรก คืนของวันแรกกับ ต่อมาก็คือวันที่สองอีกนะคะเนี่ยสองวันเนี่ยเจ็บหนักๆมาก แล้วก็หลังจากไปซื้อยามากิน แล้วก็กักตัวดูแลตัวเองที่บ้านก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะ ก็ สำหรับอาการบางคนมันไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนเราต้องพูดไว้อย่างงี้ก่อนเนาะ ก็คือก็ไม่ได้พูด ไม่ได้คลิปนี้จะไม่ได้ไม่อะไรมากมายนะเพื่อนแต่ว่าก็ขอขอโทษนะถ้าคลิปนี้ไปขัดใจใครบางคนหรืออะไรยังไงแต่ว่าก็จะจะยึดหลักตามสากลกันแล้วกันเนาะเพราะว่าเอ่อ นะคะก็จะมารายงานเนาะว่าที่สวีเดนนะคะเขาจะเปิดประเทศเร็วๆนี้แล้วในวันที่เก้า อ่าเก้า กุมภาพันธ์เนาะที่จะถึงนี้ประเทศสวีเดนมีการ plan วางแผนว่าจะเปิดประเทศแล้วแล้วก็เขาก็นายกรัฐมนตรีเขาก็จะออกมาเปิดประเทศนะคะอ่าแล้วก็เนาะ พวกเรามาดามทั้งหลายก็ รอคอยที่จะกลับบ้านกันนะคะคิดถึงเมืองไทยมากนะคะอยากให้รัฐบาลผ่อนคลายมาตรการด้วยนะแล้วก็เอ่อ ส่วนตัวก็ติดโอมิครอนมานะก็ก็จะมาบอกเล่าว่ามันไม่ได้น่ากลัวมากอย่างที่คิดมันดีขึ้นเยอะแล้วนะก็เบาๆกันลงมั่งนะแล้วก็ขอยึดอ่าหลัก ที่เข้าไปส่องไปดูไปนั่นไปนี่มาก็มีคุณหมอหลายคนเขาก็ออกมาบอกว่ามัน มันติด ง่ายมากมันแพร่เร็วมากมันกระจายเร็วมากแต่มันไม่อาการหนัก มันไม่ได้เป็นโรค ที่ร้ายแรงถึงขั้นชีวิตแล้วอะไรอย่างนั้นนู่นนี่ไป ทำให้สวีเดนถึงต้องการที่จะเปิดประเทศแล้วแล้วก็มีมาตรการที่จะผ่อนคลายหมายถึงว่า จากเมื่อก่อนมันเป็นโรคระบาดที่น่ากลัวนั่นนู่นนี่ทำให้เอ่อกลุ่มเสี่ยงมีโอกาสที่จะตายนะแต่ว่ามันตอนนี้น่าจะมีรายงานออกมาแล้วว่ามันไม่ไม่มีคนตายหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะเปิดประเทศกันแล้วเพื่อนๆเราจะอยู่เฉยไม่ได้นะการท่องเที่ยวมันจะเสียอะเออนะก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าบางคนไม่พอใจ กับคำพูดของเรานะแต่เรารู้สึกกันอย่างเงี้ยเออพวกพวกมาดามพวกนั้นนู่นนี่ก็เมาท์มอยเม้นต์กันต่างๆนานาว่าอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านนะก็อยากให้ประเทศไทยมีมาตรการที่ดีขึ้นเราก็จะได้กลับกันแล้วก็ประเทศเราก็จะเปิดเหมือนเดิมนะเพื่อนๆมันก็จะได้แบบเอ่อพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็ทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะอ้อนคิดว่านะเพื่อนๆแล้วก็เออนะ ก็ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ แต่ว่า เออ จะเล่าอีกหน่อยหนึ่งว่าผัวอ้อนก็เป็นกลุ่มเสี่ยงนะ เป็นโรคหัวใจ ก็ติดโควิด ตามอ้อน <laughs> เอ่อ เล่าก่อนง่ายๆว่าพวกเราไป เอ่อ ปาร์ตี้งานวันเกิดเพื่อนคนหนึ่ง นะคะ แต่ว่ามี เอ่อ พี่คนหนึ่งเขาน่าจะติดโควิดจากผัวเขา โดยที่เขาก็ไปตรวจแต่ยังไม่ได้ผลตรวจ เขาก็เลยเป็นคนที่เอาโควิดมาแพร่ให้เพื่อนๆใน ในเฟซ ใน เอ่อ ปาร์ตี้นี้นะคะ แล้วก็หลังจากปาร์ตี้นี้ก็มีคนติดมาหลายคนเลย เพราะว่าอ้อนเป็นคนไปยืนคุยข้างๆเขา นี่อ้อนรับโควิดมาโดยตรง เสร็จแล้วก็อ้อนก็ ไม่รู้ตัว หลังจากนั้นมาหลายวันอยู่ทำให้อ้อนมีอาการขึ้นมา อ้อนก็เลยเออติดมาจากที่เนี่ยแหละ แล้วก็มารู้ทีหลังว่าเป็นพี่เขาแหละอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าก็มีหลายคนที่ติดเหมือนกันอะไรเงี้ย เราก็คุยกันอะไรประมาณเนี้ย เสร็จแล้วมันเป็น ติดง่ายมาก แล้วอ้อนก็เป็นคนเอา เชื้อมาแพร่ให้คนที่บ้านนะ โดยที่เอ่อ ผัวอ้อนกับลูกอ้อนไม่ได้คุยไม่ได้ใกล้กับพี่คนนั้น แต่เขามาติดอ้อนอะไรเงี้ย มันทำให้ เออ มันทำให้เป็นอย่างเงี้ยแหละ แต่พวกเราก็จะถือว่ามันเราหลังจากที่เราติดแล้วเราก็จะมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นใช่ไหมเพื่อนๆ เออนะ ประมาณนี้แหละนะ ก็นะขอให้โลกนี้สงบสุขโดยเร็วนะเพื่อนๆ แล้วก็ขอให้หลายๆประเทศนะคะ มีมาตรการที่ดีขึ้นผ่อนคลายที่ดีขึ้น เพราะว่าเราจะไม่กลัวมันแล้วเพื่อนๆ ถึงอ้อนจะเจ็บหนักไง แต่ก็ไม่ได้เจ็บมาก ไม่ได้ถึงขั้นใกล้ตาย ไม่เป็นอะไร แล้วตอนนี้ผัวอ้อนก็ติดโควิด แล้วรักษาตัวอยู่ที่บ้านประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว แล้วก็เขาไปทำงานแล้ววันนี้นะ โอ้ยเพื่อนๆไม่มีอะไรค่ะ ลูกอ้อนก็ติดโควิดนะ แล้วก็ไม่หนักหนามาก ลูกอ้อนเป็นคนแข็งแรงมาก เออ ก็ติด แล้วก็ไม่สบาย มีอาการเหมือนหวัดอะไรเงี้ยนะเพื่อนๆ <laughs> เราก็เลยแฮปปี้ได้นะ เพราะโอมิครอนมันไม่ได้น่ากลัวมากอย่างที่คิด ไปศึกษาดูแล้วก็ ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ตื่นตระหนกเกินไปนะ เราจะได้ กลับมาเหมือนเดิมเพื่อนๆ สู้ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ เพื่อนๆ ไม่เป็นโควิดจะดีที่สุด แต่ถ้ามันดันติดแล้วก็ไม่เป็นไรอย่านอยนะเพื่อนๆ มันจะดีขึ้นนะ รักษาตามอาการนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย เฮโด